ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ พามาชม อ่า แปดล้อครับผมตัวนี้ แปดล้อสวยๆนี่จะเป็นเมกานะครับผมเมกานะครับตัวนี้ อันนี้อูช่างเปียวนะครับเป็นคนทำนะครับ ตัวนี้ยกหน้าได้นะนะครับเป็นถุงลม นี่ครับยก ยกรอยได้เลยนะครับ ตัวนี้น็อตเอ่อแปดน็อตนะครับตัวนี้แปดน็อต น่าจะทำสไลด์นะแต่ผมดูไปแล้วเนี่ย นี่นะครับ น่าจะทำสไลด์เลยแหละตัวนี้ นี่ครับ สวยครับอูช่างเปียวนะครับผม อีกอูหนึ่งนะครับที่มาตรฐานนะครับ น่าจะทำสองสองคันแน่นอนเลยนะครับ ไอตัวนี้มันวางอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับ โอ้สวยจัดครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็น่าจะเอามาทำเหมือนกันแหละนะครับคันนี้ รถเยอะนะครับอู่พี่เปียวนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ แปดล้อทั้งนั้นเลย นี่ครับ สนใจมาต่อดัมต่อกระบะ ทำล้อได้นะช่วงล่าง รับทำหมดนะครับรับจบ ตัวนี้ นี่ครับ สวยอยู่ นะครับ นี่ก็ อู่พี่เปียวนะครับผมลูกน้องพี่แกเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเบอร์โทรตามนี้ด้วยพี่น้องนะครับสนใจอยากทำแบบไหนนะครับ ช่างเปียวจัดให้ได้นะครับผมตัวนี้ อยากได้แปลงแปลงหน้าหรือไม่แปลงหน้าก็ทำได้อันนี้ก็จะเป็นแปดล้อ อ่าตัวนี้เป็นแหนบ นะครับ ตัวนี้ทำเป็นแหนบนะครับเหมือนสิบสองล้อ ตัวนี้นะครับ คันนี้สวยครับเตะตาธรรมการเลยพี่น้องสวยกิ๊บเลย นี่ครับ ราคาก็ลองสอบถามพี่เปียวดูเนาะนะครับ นี่ทำเสร็จแล้วสวยนะ รอแต่กระบะมาใส่หรือเปล่า โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับพามาชมดู นะครับผมวันนี้ผมก็มา อ่าอะไร <laughs> ไม่มีอะไรขายก็ต้องมาทำที่นี่นะครับผม อยู่ ถ้ามีก็นู่นแหละครับ เชียงกงวังน้อยนู่นแหละครับผมไกลเกินนะครับ ทำบ้านเราก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ